โอเค ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิว เข็มขัดมาสไรเดอร์ไกมุของก๊อฟนะครับผมซื้อมาในราคา 280 บาทนะครับผม อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบเซนโกคูไดเวอร์ใช่ไหมครับ โอเค ตัวล็อกซีดนี่ก็คือของแมงโก้นะครับผม ไม่ทราบว่าหมายเลขถูกหรือเปล่า ข้างในก็จะเป็นนี้นะครับผม แล้วก็จะมีให้หมุนตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงโฟกัสก่อน นี่นะมันจะมีให้หมุนตรงนี้ หมุนยากมาก มานี้นะฮะ คราวนี้ก็ มาดูตัวกุญแจกันนะครับผม ตรงนี้คือปุ่มเปิดนะครับ กดหนึ่งปึ๊กมีเสียงนะครับผม ถ้าอยากให้มี เอ้ยไม่มีเสียงแต่พอกดปุ๊บ มีเสียง นึกสภาพแปลงร่างครับ ฮัลโหล อะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็คือตัว driver นะครับผม ก็มีใส่เข็มขัดแถมให้สองข้างนะครับผม เรามาเริ่มแปลงร่างกันเลยครับ เดี๋ยวลองแบบมีเสียง แป๊บนึงนะฮะ มันไม่ลงล็อก โอเค แล้วก็ทำการฟัน มันฟันไม่ค่อยมีเสียงนะของผม เพิ่งซื้อมาได้วันนี้แหละครับผม แต่ว่ามัน ก็ผ่านการเล่นมาเยอะนะฮะ แปลงร่างเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เก็บได้ พอสังเกตนะครับผม พอเห็นชินปุ๊บ ตัวนี้มันจะเด้งออกนะครับผม ตอนนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับผม เด้งออกแล้ว นะฮะ ก็มีแค่นี้แหละครับผม ก็ ถ้าเกิดสนใจก็ลองหาซื้อดูได้นะครับผม เนื่องจากว่าไม่สามารถระบุร้านได้ อันนี้ที่ผมซื้อคือซื้อใกล้ๆนะครับผม ละแวกใกล้ๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ส่วนใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้ว เฮนชิน บายบาย ยา อ้าว บื้อ ฮือฮือ